ยุทธพล นำองค์กรชุมชนและหน่วยงานพม.ทำ MOU เดินหน้าแก้ไขและพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนร่วมกัน ดร.ยุทธพล อังกินันท์ ที่ปรึกษาในคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี และผู้แทนสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน พบปะขบวนองค์กรชุมชนจังหวัดเพชรบุรี หนึ่งร้อย คน ณ ห้องประชุมพริบพรี ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี ในการจัดเวทีลงนามบันทึกความร่วมมือ เพื่อบูรณาการภาคประชาชนและตอกย้ำ แก้ไขและพัฒนาคุณภาพชีวิตในจังหวัดเพชรบุรี ดร.ยุทธพลได้กล่าวให้กำลังใจการทำงานเพื่อส่งต่อสวัสดิการให้กับกลุ่มเปราะบางในจังหวัดเพชรบุรี และจะเชื่อมโยงประสานแหล่งทุนและแหล่งสวัสดิการเพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนในจังหวัดเพชรบุรี อีกทั้งมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อเป็นกลไกการเชื่อมประสานสวัสดิการเพื่อกลุ่มเปราะบางในระดับพื้นที่ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องขบวนองค์กรชุมชนในการทำงานให้ประสบความสำเร็จต่อไป สุรพล นาคนคร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน